ครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกห้า พี่เธียรทำบ้านให้น้องหมาครับ พี่เธียรกำลังทาสีครับ อืม สนุกสนานนะครับ
เธอจะเป็นเอ็กซเรย์
ใช่ครับ พี่เธียรทาสี
จึ๊บ
ครับอ่า
จึ๊บ
ครับ ครับพี่เธียรทาสีให้น้องหมาแล้วครับ อันนี้ประตูนะครับ
ประตูมีสีขาว
นี่ครับประตูครับ ประตูครับใช่
ย่าอยากปิดแล้วครับย่า
อยากปิดเหรอ ข้างในมีน้องหมาอยู่นะครับอืมตอนนี้จะปิดประตูให้น้องหมาแล้วครับ อึ๊บ อ่า ครับ งานเล่นของผมครับ อยากทาสีหลังคาบ้านครับ คุณย่าจัดให้ครับ ยาย่าครับ อืม พี่เธียรชอบนะครับ ผมชอบเล่นครับ ผมชอบเล่นครับนะทาสีครับ กล้ามเนื้อเล็กนะครับ เล่นโดยจินตนาการครับ
ตามสบาย
ตามสบายครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ